สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้า คลิปนี้ก็เป็น EP 18 จะเริ่มเข้าสู่โหมดโรแมนติกดราม่าแล้วนะครับ ในช่วงเวลา 30 วันเต็มๆ ที่ผมได้คลุกคลีใกล้ชิดกับสาวสวยชาวต่างชาติ 2 คน เพื่อออกเดินทางไป Inspection คุณภาพบริการของ Subcontract ทั่วอันดามัน แม้ว่าตอนนี้ผมจะหมดแรงกดดันด้านการเงินและหนี้สินแล้ว แต่แรงกดดันกลับกลายเป็นเรื่องหัวใจแทนนะครับ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็ยังไม่หยุดทำการอัศจรรย์ให้ผมเห็นอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมรับเชื่อพระเจ้าเพราะอะไร มิสเตอร์ลี โบลา และลิต้า มีบทบาทต่อการตัดสินใจของผมยังไง อย่าพลาดติดตามจนจบซีรีส์นี้นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามช่องนี้เอาไว้เลยนะครับ จากคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมก็ไปโบสถ์แล้วก็ได้วางแผน Inspection Trip กับโบลาสาวสวยแอฟริกาใต้แห่งเมืองเคปทาวน์แล้วก็ได้นัดหมายกันเรียบร้อย วันนี้ก็เป็นวันพุธซึ่งเราก็จะไปสำรวจคุณภาพบริการของโรงแรมที่หาดกะรนและหาดกะตะเป็นเป้าหมายแรก เพราะว่าเรื่องที่พักเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปใหญ่นะครับ ผมก็ได้นัดหมายทุกคนให้มาเจอกันที่หน้าออฟฟิศของผม พวกเราก็เดินทางไปด้วยกันด้วยรถตู้ ผมนั่งติดกับเพื่อนซี้ชื่อชาติ โบลาก็นั่งติดกับลิต้าและลูกน้องของผมแดง หัวหน้าทัวร์โอเปอเรเตอร์ก็นั่งติดกับโจ้ หัวหน้าเซลล์ขายกรุ๊ปทัวร์นะครับ ก่อนที่รถตู้จะล้อหมุน โบลากับลิต้านั่งกุมมือก้มหน้าทำปากขนุบขมุบขมิบ โจ้เหลือบไปเห็นจึงถามพวกเธอว่าพวกเธอทำอะไร ลิต้าก็หัวเราะเบาๆแล้วก็ตอบว่า พวกเราอธิษฐานขอพระเจ้าคุ้มครองการเดินทางให้ปลอดภัย และอวยพรการ inspection ในแต่ละจุดให้ราบรื่น ชาติเพื่อนของผมซึ่งเป็นชาวพุทธจ๋าก็หันหน้าไปมองสองสาว แล้วก็เปรยๆว่า พวก you ไม่เห็นเหรอบนแผงคอนโซลหน้ารถเราก็มีรูปปั้นพระพุทธรูปเต็มไปหมด แล้วพวก you ยังจะกลัวอะไรอีก โบลามองชาติแล้วก็รีบสวนกลับ ใช่ พวกเราเห็นแล้ว แต่ว่า you รู้ไหม ในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกสร้างจักรวาล และรูปปั้นเหล่านี้ก็ล้วนสร้างด้วยดินหรือหล่อด้วยเหล็ก ซึ่งวัตถุดิบก็ล้วนมาจากดิน และพระเจ้าก็เป็นผู้สร้างดิน สร้างแร่ธาตุต่างๆบนโลก สร้างจักรวาล ดังนั้นพวกเราจึงขอพรกับพระผู้สร้างไว้วางใจพระองค์มากกว่าดินหรือเหล็ก ชาติได้ยินอย่างนั้นก็โต้กลับ โธ่เอ๋ย แล้วพวกยูรู้ได้ยังไงล่ะ ผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลคือพระเจ้า ถ้างั้นไอถามหน่อย แล้วพระเจ้าล่ะ ใครเป็นผู้สร้างพระเจ้า มาถึงตรงนี้ผมก็รู้สึกบรรยากาศชักจะไม่ค่อยดี กำลังจะกลายเป็นดีเบตโต้วาทีศาสนากันบนรถ ผมจึง รีบพูดเปลี่ยนเรื่องโดยเฉไปถามโบลาว่า โบลา พวกเราจะไปอินสเปคชั่นโรงแรมไหนก่อนดี จะได้บอกคนขับ โบลาก็มองหน้าชาติแล้วก็รู้ว่าเขากำลังเคืองที่ไปพูดกระทบรูปปั้นพระพุทธรูปที่เขาศรัทธา เธอจึงพูด ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนลงว่า เอาไว้วันหลังไอจะตอบอยู่ทุกคำถามก็แล้วกัน แต่ตอนนี้เรามีงานจะต้องทำกันก่อน แล้วก็หันมาตอบผมว่า เราจะไปหาดกะรนกันก่อนนะคะ จากป่าตองเราก็จะผ่านหาดกะรนแล้วค่อยไปหาดกะตะ แล้วการดีเบตของความเชื่อศรัทธาระหว่างพุทธกับคริสต์ก็ค่อยๆสงบลง เมื่อล้อหมุนทุกคนก็หันไป enjoy กับวิวทิวทัศน์สองข้างทางแทน ลิต้าพยายามเปลี่ยนบรรยากาศที่อึดอัดในรถ เธอก็ควักเอาซีดีเพลงในกระเป๋า ส่งให้คนขับเปิด เธอพูดภาษาไทยกระท่อนกระแท่นว่า พี่คนขับคะ ช่วยเปิดเพลงนี้หน่อยนะคะ เพลงนี้ร้องจากไบเบิล สดุดีบทที่ 121 ข้อ 1-2 ฟังแล้วก็จะสบายใจดีมากเลย แล้วเสียงเพลงก็ลอยเบาๆอยู่ในรถดังนี้นะครับ
ข้าเงยหน้ามองขึ้น มองดูที่ภูเขา ความช่วยเหลือมาจากใคร มาจากองค์พระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์ ผู้สร้างสรรค์ทั่วโลกา ข้าเงยหน้ามองขึ้น มองดูที่ภูเขา ความช่วยเหลือมาจากใคร มาจากองค์พระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์ ผู้สร้างสรรค์ทั่วโลกา โอ้ข้าต้องการพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าผู้เดียวที่ข้าทูลขอ ข้า
ผมนั่งเงียบๆฟังเสียงเพลงของคริสเตียน มันก็เพราะดีนะ เนื้อหาเนื้อเพลงก็น่าสนใจดี แต่ว่าสมองก็ยังวนเวียนกับคำถามสุดท้ายของชาติเพื่อนรัก ที่เขาถามโบลาว่า แล้วใครล่ะ สร้างพระเจ้า เอาไว้ผมจะหาโอกาสดีๆถามมิสเตอรี แต่ชาติก็ยังไม่ยอมจบง่ายๆแอบกระซิบกับผมเบาๆว่า เฮ้ยเพื่อน เอ็งอย่าไปหลงเชื่อพวกบ้าพระเจ้าเลยนะ พวกเราเป็นคนไทยศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของเรา อย่าไปหลงเสน่ห์สาวสวยจนถึงขั้นทรยศกับศาสนาประจำชาตินะเว้ยเพื่อน ผมก็มองหน้าชาติแบบขำนิดๆคิดในใจว่าชาติก็พูดเกินไปหน่อย แต่ก็เข้าใจดีว่าเขาเป็นห่วงผม ผมก็เลยเงียบไม่พูดอะไรมาก เพราะผมก็เพิ่งจะผ่านสถานการณ์ที่ประหลาดอัศจรรย์หลายครั้งหลายหน จนปลดหนี้ได้ และก็เริ่มเชื่อว่าพระเจ้าน่าจะมีจริง เพียงแต่ว่าผมยังไม่เห็นว่าตัวผมเป็นคนบาปที่จะต้องมาให้พระเยซูล้างบาปเท่านั้น เราก็ขับรถกันต่อไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึงหาดกะรน มีช่วงหนึ่งรถกระโดดนิดหนึ่งเพราะเจอหลุมเจอบ่อเล็กๆชาติก็พึมพำบ่นให้ผมได้ยินว่า พวกฝรั่งก็ชอบจะบอกว่าพระเจ้าสร้างโน่นสร้างนี่สร้างดินสร้างโลกสร้างจักรวาล แต่ไม่เห็นมาสร้างถนนให้ภูเก็ตของเราดีๆไม่มีหลุมมีบ่อสักที ผมก็หัวเราะในใจไม่ตอบอะไร คือในยุค 20 กว่าปีก่อนนั้นนะครับถนนหนทางในภูเก็ตมันก็ยังไม่ได้ perfect เหมือนสมัยนี้ มันจะเป็นถนนแคบๆแบบลาดยางแล้วก็บางจุดก็จะมีหลุมมีบ่อเล็กๆอยู่บ้าง พี่น้องที่รักครับ มีผู้ฟังบางท่านที่ติดตามฟังคลิปในซีรีส์ของผมมาตลอด ก็มีหลายคนสงสัยว่า ผมจดจำรายละเอียดต่างๆมากมายได้อย่างไร เหตุการณ์ผ่านมาแล้วตั้ง 20 กว่าปี ขอตอบตรงนี้ว่า ผมมีนิสัยชอบจดบันทึกไดอารี่ประจำวันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มมีประสบการณ์กับพระเจ้าที่อัศจรรย์ติดๆกันทำให้ตอนนั้นผมก็ยิ่งจดบันทึกละเอียด แล้วก็เอาไดอารี่มาอ่านหรือฟื้นความทรงจำ ผมจึงเล่าได้ทุกรายละเอียดไงล่ะครับ ชาติติดตามผมมาในคลิปนี้ก็เพราะเขาทำธุรกิจรถเช่าในภูเก็ตแล้วก็กำลังอยากจะแตกลายมาทำธุรกิจทัวร์บ้าง จึงติดรถมาด้วยเพื่อจะเรียนรู้จากผม ชาติถามผมว่าเฮ้ยเพื่อน เอ็งก็โอนมัดจำจองโรงแรมไปแล้วไม่ใช่หรือวะ แล้วจะมาเสียเวลาดูโรงแรมทำไมอีก โบลานั่งใกล้ๆแอบได้ยินจึงหันมาตอบแทนว่า ตรวจสอบซ้ำมันก็คือวิธีของคนรอบคอบไงล่ะมิสเตอร์ชาติ แล้วเธอก็มองหน้าผมแบบชื่นชมนิดๆผมก็ตอบชาติไปว่าอันที่จริงนะเพื่อน แดงลูกน้องของเราก็หาโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนทำ quotation เสนอราคาและเราก็ได้โอนเงินไปวางมัดจำกับโรงแรมที่แดงหามาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่เงินมัดจำเข้ามาจากลูกค้า ซึ่ง ก็เป็นโรงแรมแถวกะตะ แล้วผมก็หยุดนิดนึงและพูดต่อว่าแต่ที่เรายังไป inspection กันก็เพื่อจะได้มั่นใจว่าโรงแรมที่เลือกมีความพร้อมที่จะให้บริการตามที่คุยกันทางโทรศัพท์ แล้วก็จะได้ฉวยโอกาสไปดูโรงแรมอื่นๆในละแวกนี้ด้วย และที่เราไม่จองกับโรงแรม5ดาวของมิสเตอรีกับโบลาก็เพราะมีห้องน้อยไม่พอรองรับกรุ๊ปใหญ่300คน และงบประมาณค่าที่พักของลูกค้าก็ได้แค่3ดาวบวกหรืออย่างมากก็4ดาว ชาติก็พูดติดตลกว่า เข้าใจแล้วล่ะ นึกว่าเอ็งแอบจะหาเรื่องได้ใกล้ชิดสาวๆ ผมก็หัวเราะเบาๆแบบเขินนิดๆ สองสาวต่างชาติก็หันมามองแล้วก็หัวเราะกันเบาๆ พวกเธออยู่ภูเก็ตมาได้พักหนึ่งแล้วพอจะฟังภาษาไทยออกว่าชาติคุยอะไรกับผม ผมหลบตาสองสาวเฉมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วผมก็หันไปพูดกับชาติเพื่อสอนเขานิดๆ เพราะรู้ว่าเขาอยากจะเข้าวงการธุรกิจทัวร์ อันที่จริงนะเพื่อน ตามหลักมันก็ควรจะไป inspection ให้ครบก่อน แล้วค่อยเลือกมาอันที่ดีที่สุดและมาทำ quotation เสนอลูกค้า เราก็จะได้เลือกโรงแรมที่เหมาะสมกับลูกค้าที่สุด แต่ว่ากลุ่มนี้มีเวลาโคตรจะจำกัดเลยเพื่อน จะต้องรีบปิดเสนอราคาด่วนให้ทัน deadline แดงก็เลยเลือกโรงแรมที่เขาเคยเห็นเคยเช็คมาแล้วก่อนหน้า มั่นใจว่าโอเคแน่ๆ แล้วเราก็มาตามเช็คซ้ำอีกให้ชัวร์อีกรอบไงล่ะ เอ็งเข้าใจแล้วหรือยัง ชาติก็พยักหน้าเข้าใจ แต่ก็ไม่วายจะพูดกวนๆ ฮั่นแน่ หาข้ออ้างล่ะสิ แล้วทำไมเอ็งจะต้องเอาสองสาวชาวต่างชาติสองคนนี้มาด้วยล่ะ ผมสังเกตเห็นโบลากับลิต้าแอบเงี่ยหูฟังว่าผมจะตอบยังไง ผมจึงตอบเพื่อนไปว่า โบลาเธอเป็น Front Office Manager ของโรงแรม 5 ดาวมา 3-4 ปีแล้ว เธอเชี่ยวชาญเรื่องตรวจคุณภาพโรงแรมมากกว่าเราซะอีก เธอยอมเสียเวลามาด้วย ก็ช่วยพวกเราได้เยอะมากเลย ผมมองหน้าโบลาส่งสายตาหวานให้กับเธอนิดหนึ่ง ชาติก็ถามต่อ แล้วคนชื่อลิต้าล่ะ ลิต้าสาวสวยฟิลิปปินส์ก็รีบหันขวับมาแอบฟังอย่างตั้งใจว่าผมจะพูดอะไร ผมก็ตอบชาติไปว่าลิต้าเสียงดีมาก เธอร้องเพลงตามห้องอาหารโรงแรมหลายๆแห่งในภูเก็ต ก็เลยรู้ว่าการจะดูห้องอาหารโรงแรมจุดไหนจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เครื่องเสียงเป็นอย่างไร จัดดินเนอร์ปาร์ตี้แบบไหน อีกอย่างเธอก็อาสาพาเพื่อนชาวไทยอีกคนของเธอที่จะช่วยร้องเพลงในทริปนี้ของเราด้วย งานนี้จึงขาดเธอไม่ได้เลย แล้วผมก็มองสบตาลิต้าด้วยสายตาขอบคุณเธอ เธอช่วยผมตั้งแต่ไปหาภัตตาคารร้านอาหารด้วยกัน แล้วก็ยังอาสามาจะมาร้องเพลงในงานดินเนอร์ของลูกค้าอีกด้วย ลิต้าก็สบตาผมด้วยสายตาแสดงความรู้สึกพอใจที่ผมเห็นคุณค่าของเธอในการเดินทางมาร่วมทริปด้วยกัน แล้วผมก็หันไปพยักหน้าให้กับโจ้ด้วย แล้วก็พูดเสริมกับชาติว่า ส่วนโจ้ลูกน้องคนสำคัญ โจ้เป็นหัวหน้าเซลล์ขายกรุ๊ปทัวร์ จะต้องเจรจา confirm กับโรงแรมเรื่องราคา contract rate ต่างๆ เงื่อนไขการจ่ายเงินในอาจจะหลายก๊อก เงื่อนไขคืนห้อง เงื่อนไขค่าอาหาร ทุกอย่างเลย ถ้าไม่มีโจ้เราก็อาจจะโดนฟันราคา หรือโรงแรมไม่ดูแลให้ดีพอ ลูกค้าก็จะ complain ได้ อีกอย่างหนึ่งโจ้ก็ต้องเก็บข้อมูลเอาไว้ไปใช้ขายกรุ๊ปทัวร์อื่นๆอีกในอนาคต โจ้ก็มองหน้าผมด้วยสีหน้า happy เหมือนจะบอกว่าขอบคุณครับพี่ที่เห็นผมมีประโยชน์กับทริปนี้ จากนั้นโบลาก็ได้โอกาสพูดย้อนกลับทำนองว่า ทุกคนที่มาร่วมทริปนี้ก็ล้วนมีประโยชน์ที่มา inspection ด้วยกัน แต่ว่า you ละชาติ you มาทำอะไร ชาติก็นั่งอึ้งเงียบพูดไม่ออกอยู่นาน ผมจึงพูดแก้แทนไปว่า ชาติเป็นเพื่อนผมเขาถ่ายรูปเก่ง ที่ให้ชาติมาร่วมทริปก็ชาติจะได้ช่วยถ่ายรูป เพราะว่าเราจะต้องเก็บเอารูปสวยๆ ส่งให้ลูกค้าดูด้วย เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ชาติก็มองหน้าผมแบบพอใจที่ผมตอบแก้หน้าแทนให้ ซึ่งอันที่จริงงานถ่ายรูปมันก็เป็นงานของแดง เพราะแดงจะต้องเอาไปวางแผนกับทีมงานไกด์และสตาฟทัวร์ แต่ผมจะต้องหาอะไรให้เพื่อนทำ ไม่งั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกิน เมื่อพวกเราไปดูโรงแรมหลายแห่งที่กะรนแล้ว จากนั้นก็ไปกะตะดูอีก 2-3 โรงแรม แล้วเราก็ไปถึงโรงแรมที่เราจองไว้ ลิต้ารู้งานดีจึงรีบพาพวกเราดิ่งไปที่เจ้าหน้าที่ front desk แล้วเธอก็ผายมือมาที่ผม แนะนำทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเป็นภาษาอังกฤษทำนองว่า นี่คุณบิ๊กเป็น CEO จากบริษัททัวร์อันดามันเบสทราเวล พวกเรามา อินสเปคชั่น โรงแรมของคุณตามที่คุณแดงได้นัดหมายเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เธอแนะนำตัวผมซะใหญ่โตพูดเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ทำให้ทีมเราดูเหมือนบริษัทอินเตอร์ที่ดูดีมีชาติตระกูลน่าเชื่อถือมากนะครับ ซึ่งอันที่จริงตอนนั้นผมก็เป็นเพียง MD บริษัททัวร์เล็กๆ มีพนักงานประมาณแค่10กว่าคน และผมก็เพิ่งจะอายุประมาณ 32 ชาติก็พอๆกับผม ลิต้าก็แค่ 27 โบลาก็ 28 แดงกับโจ้ก็ประมาณ 27-28 นี่แหละครับ แต่ผมรู้ว่าที่ลิต้าแนะนำตัวผมแบบนี้ก็เพราะเรากำลังดีลกับโรงแรมใหญ่ระดับ4ดาว จึงต้องพูดให้ดูใหญ่โตสมน้ำสมเนื้อกับเขา มันจะเป็นผลดีต่อการเจรจาต่อรอง นี่ก็คือโลกแห่งความเป็นจริงทางธุรกิจนะครับ ถ้าทำตัวซื่อๆบ้านๆเกินไป ก็อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่เกรงใจหรือไม่เชื่อถือ และทำให้เราเสียเปรียบในการเจรจาต่อรอง ลิต้าเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีเพราะว่าเธอติดต่อเป็นนักร้องฟรีแลนซ์ให้กับห้องอาหารโรงแรมต่างๆทั่วภูเก็ต เธอจึงเข้าใจการแนะนำตัวเองที่จะเป็นผลดีให้กับทีมของเรา โบลาก็แอบยกนิ้วโป้งให้ลิต้าที่แนะนำตัวผมว่าเป็น CEO เจ้าหน้าที่ front desk ก็กุลีกุจอยกมือไหว้ผมและทีมงาน แล้วก็รีบโทรแจ้ง GM โรงแรม จากนั้นเธอก็เชิญพวกเราไปนั่งที่ล็อบบี้ สักครู่หนึ่ง GM ของโรงแรมก็พา sales manager และ front manager ทีมงานของเขามาต้อนรับพวกเรา ชาติแอบกระซิบกับผมว่า โอ้โห GM โรงแรมยกทีมมาต้อนรับพวกเราเลยเชียวหรือวะ นึกว่าแค่จะส่ง staff มาพาดูห้องเท่านั้น ผมยิ้มและตอบชาติเบาๆว่า เราเอาลูกค้า 300 คนมาให้เขา มูลค่าหลายแสนเกือบล้านมันก็ย่อมแน่นอนที่ GM ต้องรีบมาต้อนรับด้วยตัวเอง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่นักท่องเที่ยวหลงเหลงในตอนนี้ แล้ว GM โรงแรมก็แนะนำตัวเองว่า สวัสดีครับ ผมชื่อสมศักดิ์ เรียกชื่อเล่นสั้นๆว่าแซมก็ได้นะครับ และนี่คุณเมย์ sales manager และคุณกิฟต์ front manager ของเรา พูดจบ พวกเราก็แลกเปลี่ยนนามบัตรกัน พอพนักงานเอา welcome drink มาเสิร์ฟ มันเป็นน้ำสีฟ้าๆสวยสดใส คุณแซมก็พูดขึ้นว่า ดื่มน้ำอัญชันเย็นๆชื่นใจกันก่อนนะครับ พอชาติจะยกดื่มก่อนใคร คุณแซมก็รีบหยุดไว้ พูดว่า เดี๋ยวก่อนนะครับ เติมน้ำมะนาวก่อนจะยิ่งอร่อยนะครับ แล้วเขาก็ให้ staff เติมน้ำมะนาวที่คั้นใส่ขวดเล็กๆ ลงไปทุกแก้ว น้ำสีฟ้าๆก็ค่อยๆ กลายเป็นสีม่วงครามอย่างสวยงามสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็ร้องว้าวกัน รู้สึกประทับใจราวกับดูมายากลนะครับ ชาติร้องขึ้นว่า โอ้โห น่าประทับใจจริงๆ โรงแรมนี้ มีโชว์เล็กๆ ตอนต้อนรับด้วย อย่างนี้ลูกทัวร์จำไม่ลืมแน่ๆ พวกเราทุกคนก็หัวเราะกันอย่างครื้นเครง แต่แดงหัวหน้า tour operator ของผม ถามด้วยน้ำเสียงกังวลนิดๆว่า คุณแซมครับ ถ้าเสิร์ฟ welcome drink แบบนี้ให้ลูกทัวร์เราตั้ง 300 คน มันจะรอนานไปหรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่าขั้นตอนจะเยอะอยู่นะครับ คุณแซมก็สบตาแดงแล้วก็มองมาที่ผม และยิ้มตอบทันทีว่า ไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้จัดพิเศษเพื่อคุณบิ๊กและทีม Inspection เท่านั้น แต่ในวันที่คณะทัวร์ 300 คนมาจริง เราจะจัดเตรียมสูตรผสมแบบพร้อมเสิร์ฟเลยทีเดียวไม่ต้องมาโชว์แบบนี้นะครับ ทีมเราจะแจก Welcome Drink ให้ทุกคนในระหว่างรอเช็คอินที่ล็อบบี้ ก็จะไม่มีใครบ่นในเรื่องรอนานนะครับ ผมรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ เมื่อได้เห็นการต้อนรับแบบมืออาชีพแบบนี้ แค่แก้วอัญชันมะนาวเย็นๆชื่นใจ ก็ทำให้ผมมั่นใจว่าลูกทัวร์ 300 คนจะต้องประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกแน่นอน ระหว่างที่ยืนจิบน้ำอัญชันฟ้า คือสีฟ้าสีครามสวยนั้น ผมก็แอบคิดในใจ พระเจ้าของโบลากับลิต้าจะเป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างจริงๆหรือ ทุกอย่างดูเหมือนราบรื่นไปหมดเหลือเกิน จนใจผมเริ่มไม่กล้าที่จะปฏิเสธอีกแล้วว่า อาจจะมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังจริงๆ แต่อย่างเดียวที่ผมยังค้างคาก็คือ ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผมจะต้องให้พระเยซูมาล้างบาป ทั้งๆที่ผมก็คิดว่าผมไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น และนี่แหละมันเป็นปมในใจของผมที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้ แต่พระเจ้าจะค่อยๆตอบผมเองในวันหนึ่งข้างหน้า ถ้าอยากรู้ว่าหลังจาก Welcome Drink วันนี้แล้วผมเจออะไรต่อ พระเจ้าทำอะไรในใจผมอีก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อรับฟังคลิปถัดไปใน EP 19 ต่อนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร